สวัสดีครับผมวันนี้พามาดูการทดสอบเจ้า JAECOO J6 นะครับผม จากประเทศจีนเลยนะครับ การทดสอบความแข็งแรงช่วงล่าง
把车放测试场极限飞
นะครับผม
车速80 公里每小时，径直冲上高2 米斜坡，飞了差不多10 次，
โดยการ เหินนะครับผม จากที่ศูนย์ลงมา
直接拍在地上。
ข้างล่างนะครับผมในระยะ
我当时啊，如果坐在车里，
14 เมตรนะครับผม
整个人肯定都不好。避震直接压缩到底，
ดูจากสภาพนะครับผม ว่าช่วงล่างนะครับ
就这样塔顶愣是没事儿。
มีความเสียหายมากน้อยขนาดไหน
看来采用三一体压铸成
จากโครงสร้าง body ของตัวรถนะครับผม
塔顶确实是有点东西，不只是塔顶，把车反过来看，整个减震也没有之前大，
เมื่อเปรียบเทียบ กับความรุนแรงที่เราเห็นนะครับผม
只是稍微有点漏油。
ช่วงล่างนะครับผมจะเป็น
金铸铝HB 能在减重30% 的情况下，依旧有这样的强度，真心不抬。白车身只有230千克，也就是3 个人的重量，整备质量呢也只有1.68 吨，比油车要轻，
โครงสร้างแบบ เมสันสตัดนะครับผม การเหินลงมา น้ำหนัก การจัมป์ นะครับผม ด้านหน้าความเสียหายนะครับผม
更别提那些动不动就超过2吨的新能源了。
ตัวโครงสร้างภายนอกนะครับผม
就是因为轻，所以落地冲击力小很多，占了第二个关键就是来个极限翻滚。别人一般也就给个5、6圈的镜头
อันนี้จะเป็นการ นำรถมา ตกจากที่สูง
ICAR03 直接翻了10圈，
โดย
加倍，而且是从差不多6、7 层楼的高度翻下来，
มุมข้างนะครับผมเพื่อทดสอบความแข็งแรงของ
结果你怎么着？没事儿。
เสา A
我检查A、
เสา B นะครับผม
啥事儿没有，
และ
车门呢也能正常的打开，车厢空间也没有压迫到假人，全车身也这么高，
ชุดความเสียหายของภายใน ตัวรถนะครับผมว่าเสียหายมากน้อยขนาดไหน
收起惯性思维，
ดูจากรูปลักษณ์แล้วนะครับผมก็ถือว่า
基础到位还真的可以。关键部位啊，
เสียหาย
铝合金
น้อยนะครับผม
加强结构，车身扭转
จากที่สูงหลายตลบนะครับผม
钢铝车身的。
แล้วก็มีการทดสอบจากอาวุธนะครับผม
先来介绍一下装备：贝雷塔87 步枪5.8
โดยการใช้ปืนนะครับ
运动铅弹
ยิงเข้าไปที่ตัวแบตเตอรี่เองนะครับ
射 AK 半5.8 毫米运动铅弹11发，
เพื่อทดสอบ ความ
贝雷塔892 双管散弹枪
หนาความทนนะครับผม
12 号铅弹6 发，
ของตัวแบตเตอรี่
这一套下来啊，谁能扛得住？
ของตัวรถนะครับผม
经过一系列战雨，ICAR03的电池包外壳
ว่าจะสามารถทนทาน
一点点的小坑，包外壳底部有一
แรง การยิงของลูกปืนการเจาะของกระสุน
这可是一台普通的民用车，
ได้มากน้อยขนาดไหนนะครับผม
强制结构电池底盘装
ก็
确实够
ขอบพระคุณมากครับสำหรับการติดตามจน
而且啊，BMS 系统可以24小时实时监控，
มาถึง ตอนนี้นะครับสวัสดีครับ
做到提前预警。